สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เราอยู่ตลาดชลบุรีเนาะค่ะ อันนี้เขาเอิ้นตลาดหัวกุญแจเนาะมื้อนี้พ้อกับ อั่น ป้าเพิ่นขายกุ้งเนาะ อันนี้เพิ่นขายกุ้งเต้นกุ้งฝอยบ้านเราเดะ ป้าขายขายจั่งใดนี่จ้ะ ถ้วยละยี่สิบบาท ถ้วยนี้บ่ป้า
แม่นแต่ว่าเดี๋ยวถ้วยนั้นมานี่ถ้วยสำรองลูก
อ๋อ ถ้วยสำรองถ้วยน้อยแม่นบ่
เดี๋ยวถ้วยนั้นก็จะเสียมา
กุ้งฝอยจานจานละยี่สิบ สาม สามจานห้าสิบ อืม สามจานห้าสิบ กุ้งฝอย ป้าเดี๋ยวขออนุญาตถามแหน่จักหน่อย ป้า ป้าไปเอากุ้งมาแต่ไส
เอามาแต่พนัส
เพิ่น เพิ่นขายเป็นตัวสดสดจั่งซี้ให้เราเลยแม่นบ่
แม่น
เป็น เรา เราเอาหยังไปใส่เอากับเพิ่น
ก็เอาถังถังแล้วก็ใส่ออก
อ๋อ ถัง ถังข้าง ข้างนอกนี่ใส่ออกต้องใส่ออกไว้ตลอดเลยแม่นบ่ป้า
แม่นใส่ออก แม่น
เต้นโด่งโด่งจั่งซี้บ่ตายแม่นบ่
บ่
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดเบิ่งได้บ่คะ
ได้
ขออนุญาตป้าเพิ่นเปิดเบิ่ง เอ้อ เพิ่นตัวกุ้งก็อยู่ข้างในนั่นแหละ แต่ว่าถ้า ถ้าบ่สังเกตสิบ่เห็น อืม ต้อง ต้องใส่ออกซิเจนไว้ตลอด เอ่อ ป้า ป้าไปเอาเองบ่
ลูกไปเอา
ลูกไปเอา เพิ่นมีให้ตลอดเลยบ่จ้ะหม้องนั้น
แม่นแม่น
หม้องนั้นเป็นหม้องเลี้ยงกุ้งแม่นบ่
บ่ มันเป็นเลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลานิลเราไปเอากุ้ง
อ๋อ เพิ่น เพิ่นช้อนให้ ให้เราสดสด
เราเราช้อนเอง
อ๋อ เราช้อนเอง
เราช้อนเองเราก็ซื้อเขาคือเก่า
อ๋อ แต่ว่าเราไปช้อนเอง แต่ว่า
เราต้องซื้อเขา
ซื้อเขา
แม่น
เหมือนกับเพิ่นเลี้ยงปลาแล้วกุ้งไปอยู่หั้น
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ เพราะว่าปลานิลจะบ่กิน
บ่กินกุ้ง
บ่กินกุ้ง กินแต่พืชเนาะ
แม่นแม่นกินหัวอาหาร
อ๋อ ป้าขายหมดบ่ มาเทื่อละจักโล
ตอนนี้เอามาบ่หลายดอกเพราะว่ามันบ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนยี่สิบสามสิบแต่ว่าลูกเขยมันเอามาน่ะเป็นร้อย
อืม ขาย ป้าขายอยู่นัดนี้ตลอดบ่หรือว่าไปนัดอื่น
ไปนัดอื่นแล้วแต่นัดหนองไผ่นัดนัดอ่างเวียนนัดเนินโมกนัดหัวมันแจ
อืม
แล้วแต่วันไหนมีนัด
อ๋อ แล้วแต่มื้อ
ไปตามนัด
จ้ะ แล้วป้าไปเอาแต่ละเที่ยจักมื้อขายหมดร้อยกิโลนี่
มื้อเดียว
อ๋อ มื้อเดียว
เพราะว่ามันมีที่ส่ง
ลูกค้า อั่น เพิ่นก็มักอยู่เนาะ
แม่นเรามีเรามีที่ส่ง
ส่วน อ๋อ ส่วนใหญ่ผู้ใด ลูกค้ากลุ่มใดเป็นคนซื้อ พวกแม่บ้านติ เอาไปเฮ็ดอาหารติ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยัง่กิน
แม นแล้วบางคนก็เอาไปส่วนมากก็เป็นพวกร้านอาหาร
อ๋อ ร้านอาหาร
ร้านอาหารเอาไป
เพิ่นเอาไปเฮ็ด อั่น เฮ็ดอาหารโอ้
กุ้งเต้น กุ้งเต้น
อ๋อกุ้งเต้น
กุ้งยำกุ้งเต้น
อืม เฮ้ย ก็สิแซ่บเดะเนาะ
เอาไป
กุ้งสดสดเนาะ
แม่น
คิดพ้อเอาไปก้อยใส่ อั่น บักกอกนั่นแหมเออคือสิแซ่บอีสาน
เออแม่นแม่น
อาหารอีสานบ้านเราอยู่ในเมืองมันหากินยากเดะเนาะ
แม่น
จ้าจ้าเดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอบคุณป้าหลายหลายเด้อกับไอ้
เออ จ้ะๆจ้ะ
ข้อมูลดีดีเนาะที่เพิ่นให้เนาะค่ะ ผู้ใดอยาก อยากเลี้ยงเองก็สิได้อยู่เดะเนาะป้าเนาะ
เรื่องคนไหนสนใจสั่งติดต่อได้
อ๋อ สั่ง สั่งกุ้งฝอยได้ป้ามีส่งให้แม่นบ่ราคาสูงบ่ค่ะ
อืม แม่นแม่น บ่สูงอ่ะโลร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
อืม ร้อยห้าสิบ
แล้วแต่ระยะทาง
หนูขอเบอร์โทรป้าไว้ได้บ่
ได้
เอ่อ ป้าบอกเบอร์โทรให้หนู
ศูนย์หกห้าเอ้ยศูนย์เก้าแปด
ค่ะ
แปดสี่เจ็ดสองสี่เก้าหนึ่ง
ค่ะ ป้าชื่อหยังคะ
ป้าลุงค่ะ
ป้าลุงเนาะ ป้าลุงติดต่อไว้เนาะค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราสิ
จ้ะ
เอ่อ ขึ้นเบอร์โทรให้เนาะค่ะ กับกุ้ง
จ้ะ
ป้าถ้าเราอยากได้ปลาจั่ง กุ้งจั่งซี้ป้าเอาไปส่งบ่หรือว่า
ส่งส่ง
ไปส่งในเขตชลบุรีแม่นบ่
ชลบุรีระยอง
ค่ะ
แถวพนัสแถวไหนส่งตรงตลอด
ค่ะ
แถวชลบุรีบ้านบึงเนี่ยเราส่งหมด
ค่ะ โอเค ผู้ใดอยากได้ก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณป้าหลาย ๆ ค่ะ
จ้าจ้ะ